เลยครับใช่ครับรางวัลขวัญใจมหาชนเป็นโอ้หรางวัลที่มีเป็น10ปีแล้วครับแล้วแบบหลายสิบปีแล้วห,หลายปีแล้ว,แล,วแล้วแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เร็วนะครับเร็วสำหรับผมมากๆเลยเพราะว่าผมเพิ่งเข้าวงการมาแค่แบบประมาณ3ปีกว่าๆเองครับแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองยังเป็นเด็กตัวน,น้อยๆตรงนี้อยู่เลยแต่วันนี้ได้รับรางวัลขวใจมหาชนก็จะเรียกว่าเป็นตัวอย่างสำหรับเยาวชนให้ดีที่สุดละกันครับอยากขอบคุณทุกๆคนเลยครับเพื่อนแฟนของผมมานานุโซนหมือน,นอมิซันชานะครับที่ร่วมกันโหวตให้แล้วก็ขอบคุณโพจากประชาชนด้วยครับใช่อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่วันหนึ่งเราแบบที่เคยเห็น รางวัลขวัญใจมหาชนเนี่ยมายาวนานมากเรารู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เราได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ตอนพูดบนเวทียังแบบตื่นเต้นตุบตับตุบตับในใจมากเลยใช่ครับผมไม่คิดว่าจะได้ครับแล้วแบบอยู่ดีๆก็เอ้าโอเคแต่อย่างไงเราก็ต้องก็ต้องสยบความตื่นเต้นนั้นไว้ครับขอบคุณมากที่สุดแล้วก็คือเป็นแฟนที่แบบซัพพอร์ตตลอดมาทีนะคะใช่ครับเป็นแฟนแล้วก็ประชาชนทุกคนเลยครับก็ แบบเ,เหมือนจริงๆเริ่มมาจากที่แฟนๆก็เสนอชื่อให้ผมด้วยใช่ไหมครับ,รบทำให้ผมได้เข้าชิงรางวัลน,นี้ครับหลายคนอาจจะคิดว,ว่าการได้รับรางวัลที่ใหญ่แลวก็ยูในข้อสัยตาทุกคนต้องมีการวางตัวที่เหมาะสมนที่รู้เป็นคิดว่ายังไงคะรางวัลนี้กับตัวเราจริงๆแล้วรู้สึกว่าได้รับรางวัลนี้มาแล้ว จะต้องปฏิบัติตัวให้สมกับรางวัลน,นี้ให้อีกมากๆขึ้นเยอะๆเลยครับในทุกวันนี้ก็ผมก็มีเป็นเด็กคนหนึงที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องเป็นศิลปินครับแล้วก็เดินตามความฝันมาเรื่อยๆจนวันนี้รางวัลน,นี้ก็เป็นก้าวนึงก้าวที่ใหญ่มากๆผมก็จะทําหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ ให้เหมาะสําหรับรางวัลที่ผมได้รับมาครับคิดว่าสิ่งที่เป็นสเสน่ห์ในตัวเราที่ทาให้แฟนๆซัพพอร์ตเรามาถึงจุดนี้ในเวลาสั้นๆได้รับรางวัลใหญ่แล้วคืออะไรครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวผมแหละครับมผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองมีสเสน่ห์อะไรหรือเปล่าแต่ว่า<ม>คิดว่าแฟนๆน่าจะรักผมที่เป็นตัวผมครับ<ม>แล้วก็ผมเป็นคนไม่ค่อยคิดร้ายคิดมไม่ดีอะไรกับใครด้วยวันๆก็ เป็นเหมือนตอนนี้จริงๆก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยครับเป็นเด็กน้อยที่ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆละกันครับอย่างคนที่อยู่ข้างล่างสายตามองจากพี่ซีเองแบบรู้สึกดีใจกับเราด้วยมีอะไรจะขอคุณพี่ซีโอ้ยคนนี้คนนี้เห็นว่าแอบบูดให้ด้วยใช่ไหมคะก็ไม่ไม่รู้เฮียเหมือนกันเขาว่ามีแอบปบหูดให้หรือเปล่าครับแต่ว่าเฮียก็คอยยินดีกับหนูคอยินดีกับผมในทุกๆ รางวัลอยู่แล้วครับอย่างเมื่อกีอ้วันนี้ก่อนเข้างานเฮียก็บอกว่าอุย๊ยรอลุ้นรอลุ้นรางวัลนี้ของหนูเลยครับเฮียแบบเหมือนเราก็อยู่ด้วยกันมาประมาณ3ปีกว่า,วาแล้วครับเราจริงเราเป็นมากกว่าพาร์ทเนอร์อีกครับเหมือนเราก็เดินทางมาเรื่อยเรื่อยเราก็ลุ้นรางวัลนี้แหละมาด้วยกันเรื่อยๆหลายปีแล้วครับก็คอยเป็นกําลังใจให้กันเรื่อยๆไม่ว่าเรื่องไหนเราก็จะอยู่ข้างกันคิดว่าแล้วก็คิดว,ว่าจะอยู่ข้างกันไปอีกนานด้วย นั่งอยู่แล้วก็ตอนกำลังจะประกาศปุ๊บกล้องมาอยู่ข้างหน้าแล้วผมผมก็เอ๊ะแล้วเอ๊ะทำไมกล้องอยู่เอ๊ะเอ๊ะแล้วเอ๊ะ <c oughs> แล้วก็เป็นนูนนี่ปุ๊บฮะ <c oughs> แล้วแบบไม่รู้หน้าออกไปในกล้องอยังไงด้วยฮะ <c oughs> แต่ตกใจมากครับตกใจมากโมเมนต์ตอนนั้นคือยังไงบ้างโมเมนต์ที่บ้อมเ,เอาแล้วอะเพราะว่า,า,วามันใหญ่มากก็มันดีใจมากอยู่แล้วอะค่ะมันแบบ ตอนบนเวทีก็เหมือนมีอยู่จึ๊กหนึ่งที่น้ําตามันจะไหลออกมาแต่ว่าไม่เอาไม่ยไม่อยากร้องไห้ไม่อยากร้องไห้ครับ็เไยไม่ร้องดีกว่า <enga> แต่แบบผมรู้สึกว่าในวันนี้พี่ๆที่เข้าชิงเยอะมากๆด้วยครับก็พี่ๆทุกคนอนะ่ะจริงๆเป็นขวัญใจของผมหมดเลยครับใช่ในวันนี้ก็ดีใจเป็นเกียรติมากเลยครขอแอบแซวนะคะผู้จัดการคือร้องไห้น้ําตาไหลพากเลยพี่ส้มองพี่ส้มครับพี่ส้มเป็นแบบ เหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่คอยดูแลนุนิวพี่ซีด้วยครับเฮียซ mm hmm. er, ีนุ่ไม่ใช่พี่ซีไม่ชินกับการเรียกพี่ซีซีนุนิวครับแล้วก็ดูแลแบบพวกเราบ้านดูมันดีมาพี่ส้มถือเป็นผู้ใหญ่ที่สําคัญมากๆแล้วแบบพี่ส้มจะคอยดูแลคอยไปตามงานนู้นงานนี้ด้วยต่างๆแล้วแบบตอนได้รับรางวาัลพี่ส้มก็ร้องไห้ขอบคุณพี่ส้มนะครับ oh. อยู่นี่เลย จะไม่ <Safe> ต้องร้องไห้นานอนมาให้แล้วรัของสุขนรอบตัวนะสว่าจะรับรางว <schnell> ัลนี้ก็ยังเกรงเกรอยู่ครับก็จะพยายามไม่ใช่พยายามสิจะปฏิบัติตัวให้ดีให้เหมาะสมกับรางวัลนี้ครับทำไมนะครับันยิ่งทำให้เรา ภูมิใจครับรู้สึกว่ามีกําลังใจในการผลิตผลงานออกมาอีกเยอะมากๆเลยครับเพราะจริงๆมันก็มีบางช่วงนะครับที่รู้สึกว่าแบบบางทีก็เริ่มทอ้อเริ่มอะไรบ้างแต่ว่าพอได้กําลังใจจากแฟนๆแ,แล้วก็ทุกครั้งที่มีการโหวตเกิดขึ้นแฟนๆก็จะช่วยแบบซัพพอร์ตตลอดทำให้ผมเห็นว่าแบบโอเคเรายังมีแฟนๆอยู่ตรงนี้ ทุกคนยังไม่ได้หายไปไหนครับถ้าวันหนึ่งทุกคนหายไปผมก็อาจจะหายตามไปด้วยแต่ถ้าแฟนๆจะไม่หายผมก็อยู่นี่แหละครับขอบคุณขอบคุณนะครับพี่นุาขอบคุณครับขอบคุณครับ Welcome to Star Society